สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรี เป็นแหล่งเรียนรู้ทางทะเลที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2512 โดยประกอบไปด้วยส่วนสำคัญ 3 ส่วนคือ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางทะเล สถานเลี้ยงสัตว์น้ำเค็ม และห้องปฏิบัติการวิจัยวิทยาศาสตร์ทางทะเล สถานเลี้ยงสัตว์น้ำเค็มเป็นส่วนที่รวบรวมพันธุ์สัตว์ทะเลนานาชนิดมาจัดแสดง ทั้งปลาสวยงาม ปลาทะเลเศรษฐกิจ ปลาทะเลรูปร่างแปลกและปลามีพิษ และปลาทะเลขนาดใหญ่ และยังมีบ่อเลี้ยงปลาฉลามนอกตัวอาคารอีกหนึ่งบ่อด้วยนะคะ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางทะเล เป็นแหล่งเก็บรวบรวมตัวอย่างพืชและสัตว์ทะเลหลากหลายชนิด ที่พบในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตอื่นที่อาศัยอยู่ในท้องทะเล และยังมีนิทรรศการเกี่ยวกับเรือประมงของไทยและโบราณคดีใต้น้ำ ซึ่งผู้ที่มาเข้าชมก็จะเข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับทะเลและสิ่งมีชีวิตในทะเลมากขึ้นด้วยค่ะ